ต้องบอกเลยค่ะว่าเธอค่ะโดนดราม่าอยู่ค่อนข้างบ่อยสำหรับทางด้านหมอลำสาวลูกครึ่งไทยญี่ปุ่นอย่างน้องยูกิ เพ็ญผกา หรือยูกิไหทองคำค่ะที่ปัจจุบันน้องได้มาอยู่สังกัดในค่ายไหทองคำโดยเธอค่ะต้องบอกว่ามีกระแสดราม่าในเชิงลบค่อนข้างบ่อยค่ะโดนเปรียบเทียบกับนักร้องรุ่นพี่ในค่ายอย่างสาวลำไยไหทองคำด้วยจนทำให้ทางด้านสาวยูกิ เพ็ญผกาค่ะเป็นโรคซึมเศร้าแล้วก็เป็นโรคแพนิคมานานกว่า2ปีโดยที่ไม่มีใครทราบซึ่งก่อนหน้านี้เองค่ะทางด้านสาวยูกิก็ได้ออกมาโพสต์รูปภาพคอมเมนต์ด้านลบของชาวเน็ตค่ะที่เข้ามาต่อว่าเธอแบบเสียหายๆจนทำให้เธอค่ะตัดสินใจเงียบหายไปจากโลกโซเชียลเลยและล่าสุดค่ะแฟนเพลงส่งกำลังใจให้กับสาวยูกิกันอย่างมากมายค่ะหลังแอดมิดเข้าโรงพยาบาลที่จังหวัดอุดรธานีซึ่งสาวยูกิเองก็รอลุ้นผลตรวจเลือดค่ะหลังสงสัยว่าตนเองนั้นจะป่วยเป็นโรคภูมิแพ้ตนเองหรือโรคพุ่มพวงหรือไม่โดยสาวยูกิค่ะได้มีการโพสต์รูปภาพตนเองนั่งใส่แมสแล้วก็มีการเช็คอินที่โรงพยาบาลด้วยและมีการระบุข้อความค่ะว่าถ้าบุญวาสนาพอมีอย่าให้ตรวจเจอว่าเป็นโรคไทรอยด์เลยสาธุและอีกโพสต์เจ้าตัวก็มีการโพสต์ข้อความค่ะว่าตอนนี้คุณหมอให้นอนโรงพยาบาลก่อนนะคะไม่รู้ออกวันไหนและรอเช็คผลเลือดเพิ่มเพราะสงสัยว่าจะเป็นแพ้ภูมิตัวเองหรือไม่โรคพุ่มพวงค่ะซึ่งก็ต้องบอกว่าหลังจากที่ทางด้านสาวยูกิได้โพสต์ดังกล่าวเนี่ยก็มีแฟนๆค่ะเข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจและก็ส่งความห่วงใยให้เธอกันอย่างมากมายรวมถึงทางเราค่ะทีมข่าวไทยนิวบันเทิงก็ขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้กับทางด้านสาวยูกิด้วยค่ะ
ไทยนิวสื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟคุณทุกวัน อย่าลืมติดตามข่าวด่วนคลิปดีๆและสาระความบันเทิงครบรสได้ทุกช่องทางที่ไทยนิว